สวัสดีครับทุกคน ร้อนๆ บ่ายๆ อย่างนี้ก็มาเซลฟี่กับหอชมวิวได้นะครับ นี่ครับ สวยเหมือนกันนะฮะ อากาศร้อนสักหน่อย เดี๋ยวเรามีขนมไปให้คุณพี่จันทิพย์กัน เราไปชมกันครับผม ดู หูบอยหม้อ ก็ได้ โอ้ จีแล้ว มีขนมมาให้พี่จันทิพย์แล้ว เอาขนมไหม ขนมไหม ขนม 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 เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแกะขนมให้นะครับ ใส่มือเลย ใส่ในมือเลย โอ้ เอาอีก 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 อีก แกชอบกินขนมอะ ชอบมากเลย โอเค หมดแล้ว
บนเลย เอาเลยพี่ ลุย
โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวหามาขนมมาให้อีก บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับทุกคน